กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีเด้อ ยังว่าขาดหนาวะสงสัยสบู่เนาะบ่ได้ทาครีมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยล่างมันลวดละเอียดอันนี้นะ
เออ บ่ได้ทาครีมพี่น้อง
เหตุผลคน
หากะอาบน้ำเนาะหากะได้ทีหนึ่งหากะอาบน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เหตุผลคนตื่นสวยแล้วเบิ่ง
อืม โอ้มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเด้อมื้อนี้นะ
ตื่นแต่เช้าบ้าง
ตื่นมาก็มาล้างถอกล้างถังรดต้นไม้มื้อนี้
อ๋อได้เรียกอะไรเติบ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้หากะกัปตันหากะอาบน้ำเนาะปกติก็บ่ได้อาบน้ำอาทิตย์หนึ่งพุ่นละ หากะอาบมื้อนี้
จะเหน่าเด้อ
เออ มื้อนี้มีงานพี่น้องเอ้ยมีงานกำลังสิเฮ็ด สิเฮ็ดงานบุญนำเฒ่าแม่นำแม่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ จึงได้ก็ขอแผ่พายนำพี่น้องเด้อป้องปลาย เอฟ ซี เนาะ พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญกุศล อยากเฮ็ดบุญ กัปตันก็ขอแผ่บุญนำพ่อแม่พี่น้องเนาะซอยกันคนละยี่สิบบาทสิบบาทก็บ่เป็นหยัง <laughs> มื้ออื่นเป็นมื้อบุญเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเป็นมื้อบุญมื้อนี้เป็นมื้อแบบว่ากาเกียมสิเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะ ตันก็บ่ได้ให้ข่าวแบบเนิ่นๆเนาะให้ข่าวแบบ ลัดๆเลยเพราะว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง มื้อนี้จอยก็สิมาซอยเวียกอยู่ จอยกำลังไงอยู่วัดเนาะเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานกับเขาไอ้ยายเงิงแล้วก็เขาผู้เฒ่าบอย มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเอื้อยเฮา หั่นเฮ็ดเนาะพี่น้องแล้วก็น้องบูมเพิ่นให้ขนม อยู่ในเฮือน เบิ่งกันเลยพี่น้อง โอเค
ฮะกะหั่นไปแล้วหนึ่งถุงถุงที่สองก็ใกล้ที่แล้ว
เออ <laughs> สบายดีอันนี้เอื้อยใหญ่เฮาเนาะ เอื้อยใหญ่เฮาได้อันนี้นะ
ปลาเพชรนางฟ้าเตรียมหนึ่งขั้นสมพ่อ
อืม ทีหนึ่งแล้วก็ขั้นสมพร้อมพี่น้องเอ้ย อันนี้พักยายไล่อันนี้แม่น้องจ้าเพิ่นเอามาประกอบส่วนเนาะในงาน แม่นบ่ว่ามาประกอบส่วนบ่ตัวนี้นะ หรือว่าขายวะ ฮะ ยายไล่ไปไสเนาะ ปอตัวพี่น้องผู้สวนยายไล่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้
พักอันยังก็
เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องหอมเสริมแล้วก็ผักกาด เพิ่นเก็บมาในงานนี่แหละเฮาบ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดเนาะพี่น้องเอาในบ้านเฮาเองตัวนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ก็บ่ได้ซื้อตลาดเนาะไปซื้อตามหมู่บ้านเพิ่นหมู่บ้านเพิ่นปลูก เฮ็ด
มันไปปลูกเฮ็ดเลย
เริ่มเริ่มปลูกเฮ็ดปลูกข้าวโพดปลูกสาลี่แล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็ เริ่มมีเกษตรเข้ามาแล้วเพราะว่ามัน ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยมันยากพี่น้อง
ยังก็สมัยโลกเนาะไปใช้มาใช้ก็ยาก
เออ เชื้อโรคโควิดพี่น้องเอ้ย แม้แต่งานก็ยังบ่มีหยังเลยงานก็ ห่อข้าวตอกข้าวต้มหมดแล้วพี่น้องตอนเที่ยงๆคนแขกคนก็ยังทันละมาหลายเนาะ มื้อนี้ก็กัปตันกับจอยก็ไปหาเก็บผัก แถวป่าแหละจักสิไป สวีทกันอยู่ไสเนาะพี่น้อง
สิเข้าป่าบ่บ้าง
ฮะ
ป่านั่นไปเอาอยู่บ่ได้ ผักติ๋วน่ะ
ไสเอ้ย
เอ่อทางบ้านชีไปไล่ ลงไปเต็มข้างเฮือนเขาโลด ฮอดบ้านลุงคำเบงน่ะไปเอา
ไปป้านน่ะผู้ตีเที่ยวนี่พักตีอยู่
บ่มีได้แล้วนี่น่ะ
บ้า
คือบ่ทันโป่งเด้
โคกแถวนี้ได้
อ้าวบ่ทันโป่ง
มามา
ไปหลอกโคกด้วยนะไปตาม
เออ โอ้หายขนม สบายดีอีกเถื่อพี่น้อง อันนี้ก็น้องบูมก็มาหายขนมเนาะแล้วก็ น้องบูมแล้วก็หมูน้องบูม ซื้อยังหมูน้องบูมนะ ฮะซื้อฮัทน้องฮัทเนาะ แล้วก็น้องสาลายพี่น้อง น้องสาลายทะเลเนาะแน่มามึงดูสาลายทะเล <laughs> สาลายมันก็สีเขียวๆแน่เนาะ สาลายเฮา เขียวคือบ่าวกัปตันนี่แหละ ห่อขนมไว้ได้ครับตอนแขกคนมาในงานเนาะพี่น้องมาโมบุญเนาะ หายไปน้ำกินไปน้ำพี่น้องเอ้ย ขนมเฮาก็มีเอ่อขนมอีหยังเขาห้องขนมอีหยัง บ่ไฟหู ขนมปีดเนาะอันนี้เป็นขนมไอ้ แบบใส่มะขามอันนี้ เป็นขนมขาไก่อันนี้ กัปตันบ่ฮู้ดอกเดาเอา กล้องคือสั่นๆวะ นี่พี่น้องพ่อแม่ก็เอาพักเขามาให้ โอ้ยเฮียเฮียเฮียแล้ว โอ้สะเดาพี่น้องกระเดา กระเดากระเดาเด้อ มียายเมือนแม่เฒ่าเมือนเนาะ
หนึ่งไว้บ่หลัง
มีแม่เฒ่าเมือนแล้วก็เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาล่ะกาเกียมหากระร่วมแล้วว่าแม่ ร่วมแล้วแล้วก็เก็บผักเข้ามาบ่ กับการจัดงานเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮ้อนด้านหลัง
จอยมาแล้วจอยมาแล้วพี่พี่พี่ โอ้ยใส่งานอีกแล้วมื้อนี้ ใส่งานเมียอีกแล้วเออบ่แม่นใส่งานสาวจอยอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เมียกับว่าเมียกับไผว่าบ่
บ่ให้เว้าผิด
เนี่ยคือหายหรือว่า
สิให้ว่าอยู่บ่เมียน่ะ
บ่
ให้ว่าหมู่
อืม
ให้เว้าสาวจอย
แล้วก็ขายสี่หาหามือคณะตรงนี้
คือจะว่า คือจะว่าบ่าวกลับก็ไปเจาะอยู่
ไปเจอแล้ว
พูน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 ไปนั่งอยู่พุ่น
ใครแน่แล้ว อ่ะ
ไปนั่งอยู่พุ่น
อ่ะ
ไปทางน้ำมู ไอ้ไข่ พอจอย
ห่วยบ่ไหวบ่เดียวนี่บ่ไหวก็เมื่อนอนนะน้อง
เป็นยาค่ะ
อืม
นะ
บ่ไหวก็เมื่อนอนนะน้องไปเอาตังค์มาให้จอยแหน่พี่
บ่ แล้วตังมาร้อย
เออโอ้ย
ที่เฮ้ยโต
ขากัน
หัวกระเตงเฮ้ย
ไปสิบหายแล้ว แล้วตังร้อย
ท่านจะประกาศ ประกาศว่าหนังกินหนังนี่แหละมืออื่นพอดีแหละ
เป็นวัดเนาะบริบริขาย
ให้แต่ว่าเฮ้ยโต
ขายแล้วบริขายเป็นวัดคือ
นี่นี่มาเนี่ย ขั้นแรกเลยพี่นั่นนี่มา
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสุขุทุกคน
สบายดี มันนี่ก็สิมาปิดพักกันพี่น้อง ปิดพักกันชมพี่น้อง
อีหยังบุญมืออื่นเนี่ยปฏิมาคัดมื้อนี้มันได้สิเป็น
ก็เป็นนั่นแหละลูกเอ้ยก็พอดีแล้วไปขั้นเมียนแต่ก่อนมันก็สิ โอ้โหแล้วนะเฮ้ย
ไข่เบิกเฮงๆกับผมมาเยี่ยมกันได้
เวลาอีก
ได้
จอย
ลูกน้องเออขนาดคาตา
ผมพยายามอยู่ได้ไปอยู่เอื้อยเบิ่งดูห่างแจ้งอยู่เอื้อยกล้องนะ
บ่
โทรมาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ไข่บักแห้งๆกับผมมาเจาะกันว่าซั่นเรียกลอกอีก
ของบอกกินยาบอกกินยม
ไปกับน้ำ
ก็ไปเลยเด้เนาะไผสิฮู้ว่าเพิ่นสิไข่
กระบอม
เอามาแต่แซ่น่ะ
เอ้ย
อยู่ในเข่งนี่แหละ
โอ้ไก่สิจัดการมึงแหละนั่นน่ะ
ไปเลยไปเลยวันตา
มากูสิปล่อยมึง
เดินมาเว้ยกันไปเอาเลย
ตอนต้นไม้
โอ้คนคุ้มมาก ย้ายไปหาไก่ขึ้นได้
ปลอมพี่น้อง
โอ้ย
มันแม่นอยู่ป่าอยู่โคกก็ยังมีว่ามาเขาลั่ง
มันอยู่บ้านเจ้า แบบ
เลขกับปลอมมีบ่วะ
บ้าไอ้ภาษาความมี
โก้
ฮะ
หมู่บ้านไอ้ติ่งลงกันผ่านกระฟิวลงกันก็เล่นนะสไลเดอร์นะ
ใช่
ไปเจอน้องตวนมาจ้ะ น้องตวนด่ากันสองสามคำนี่แหละ อ่ากับสุภาพปันใดก็เลยว่าห่วยธรรมดาก็ได้ว่าสาสิอายรางวัลกันบ่จ้ะเลขสอกยังเขาตวน
เออ
โอ้ยบ่จักบ่เลขสิออกมาเนาะว่าจ้ะเอาตะแลงมาออกมาอีหลีเด้
โอ้ออกอะไร
บอกขี้อยู่ได้ตรวจนะ
มื้อนั้นได้ชนะบอกว่าสิ่งมื้อหนาคนดาได้เกี่ยวกันแมวแมวบ้าน
ถามกูได้มาเลขสิออกกัน ห่าน
โอ้ยบอกแต่ละคนก็ไปทางใหม่เด้แล้วแต่บุญไผบุญมัน
ควรนั่นบอกกูว่า เออ
เอาน่ะก็ลืมใส่ใจเลย
ป้า ไม่ใหญ่แต่แว่นไม่แต่เด้อวันนี้นะ ว่ามาถ่ายนะคะ ได้เงินมาแล้ว
ปิดหนามาพี่เด้ออย่ามาพี่ มันบ่เห็นนะมันอยู่ทางข้างนะจอย
เอาก็เสียกับพ่อเหรอเฮ้ย่
นี ยับมานี่
ก็เป็นเป็นน้อยนี่เสียกับพ่อเลย
โอ้
เฮ้ย
ย
เอามาโม่พี่พี่บ้านอีหลา
ขี่กระบาลจะเถื่อ่เด้เนาะ
นี ตุ้ยพี่
ขอแบ่งนั่น
บ่ มีบ่มี
บ่มีอัดได้แหละ
เออเขาจะอ่ะ
ผมรู้เบิ่งนี่เป็นชาลีวินเลยนะ
มาเอาไปผ่าเลย
เอายัง
มักโม่
เออโอ้
มันใหญ่ต้องเอาโม่มา
ยายเงิงมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งยายเงิงก่อน
เอาเตรียมการเตรียมงานแหละมื้อนี้นะ ไงเงินมาแล้ว
ยายเงิงเอายังมาให้เด้เนาะมื้อนี้เนาะ ยายเงิงเอายังมาซอยเด้เนาะมื้อนี้
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็เอา
พูนอัดสีตาอย่างดีเนาะ
เออเออเอามักโม่มาผ่าสู่เอื้อยสู่น้องกินนี่แหละ
เออ
มักโม่ที่มาแจกกันละ
อืม
อืม
เพิ่นเหลือ
เออ
หลายเติบพี่น้องเอ้ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามหน่วยพี่น้อง
เออ เออมา เอามาสู่ หมู่กินเอื้อยน้องกินเนี่ยบอกงานบุญได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออ งานบุญเด้องานบุญเฮ็ด
เออสิได้ตั้งแจก
เฮ็ดบุญแจกข้าวน้ำใหญ่ท้าคือเก่า
น้ำตาเออน้ำแม่ใหญ่ตาน้ำแม่ใหญ่ทุ่มได้มื้อนี้
อืม
เอื้อยของยายเงิงเองแหละนี่สิแจกเขาน้ำ
เฮ็ดรอบสองครบรอบปีหนึ่งหนึ่งปีพอดีพี่น้องเอ้ย
เออเออเออ สิตั้งแจก น้ำเพิ่นมื้อนี้
ผู้ใจเอากระซ้ำนะใจ
มื้ออื่นนะเป็นมื้อตั้งแจกมื้อนี้เนี่ยมีหยังก็เอามาร่วมกันพี่น้องเอ้ย
เออ
มีหยังมีหยังก็ชอบมา
เฮ็ดบ่ใหญ่เนาะเฮ็ดบ่ใหญ่เฮ็ด
เออเห็ดบ่ใหญ่เห็ดพอแล้วว่าจะจ้า
เออ เฮ็ดแล้วฮีดแล้วคล่องเนาะ
เออ
เพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดแล้วเด้เทื่อหนึ่งพี่น้อง
เออเออบ้านนี้ก็เห็ดพอแล้ว
เฮ็ดเทื่อที่สองอันนี้เฮ็ดเฮ็ดใหม่ครบรอบหนึ่งปีเนาะ
อืม ฮะเออเออ
<laughs> ทั้งหายทั้งกินพี่น้องน้องบูม มันหนาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ลดหุ่นอีกเด้เพิ่นย่านผู้บ่าวบ่มักเพิ่นว่า <laughs> บ่กินข้าวแลงไงพี่น้องน้องบูมอะ บ่ย่านอ้วนเพิ่นว่า
ให้ขนมบอก
ให้ให้อีแน่ให้อีแน่ทงหนึ่งนะขนมน่ะ
โอ้อยากอยู่บ่
ว่าอยากแล้วบ่เคยกินตัวนี้มันว่ะ
เออมา
ยังเงิงมาหายขนมซอยมื้อนี้เนาะ
หาขนมซอยฮะ โบคือสิเอาอะไรแต่ปานสิกินแซ่บกินมึงดู
อันนี้เป็นกองบุญ อันนี้เป็นพัดลมเนาะซื้อมาถวายให้พระเพิ่น
บ่นะบ่ได้ใส่ส้มกัน
พัดลมแล้วก็กองบุญเนาะกองกองบุญสดพี่น้อง
โอ้น้องส้มกัน ห้องบ่ตอบเป็นตา
ซื้อมาใหม่เบิดของใหม่เบิดพี่น้องเอ้ย
มามามาชมกันหรอนะ
เฮ็ดเฮ็ดใหม่เบิดทุกอย่าง
สบายดีพี่น้
อง มาเมื่อนี้เข้ามาเนาะ
อย่าลืมมาเห็ดกินนะ
รับสอบนะ
มือแรงเห็ดปลาเลยมือแรงนี่
แรกบ่
เห็ดกินกลางคืนเนาะ
อืม
เฮ็ดน้ำคุณกับปาดเลยแล้วก็เฮ็ด
จอยเริ่มหายแล้ว
ใช่พี่น้อง
แสบตา มาเป็นสะใภ้ ของป้าดำไม่ได้
สะพายนะคะ
ป้าน่ะอยากมาเป็นลูกไพ่โอ้ เด็ดผักบัวกะหาย
บ่ได้หายนะพี่น้องเออ
บ่ได้ให้น้ำตาไหลซื่อๆบ่
เขาบอกมีมีก็
ตาบ่ได้ลาย
สวยพอดี
เอาแล้วจังไว
เอามาให้ไม่เท่ากินอยุ่มังโม่น่ะ
เด้
เต็มกระซ้
นึกว่าท่านนี่บ่มีเวลาเวลาไปหักหอดทุ่งหรอกคนกัน
เด้ก็จะทำมันน่ะบ่งามงัวบ่งาม งัวบ่งาม ของ งามมันบ่ค่อยมีหรอกงัวปีนี่
มันถือกับคนขี้ละมันบ่จะบ่งาม
โอ้
แต่ก็ปูม่วงกับสิงามพี่น้องเดี๋ยวจะคล้องข้ากับสิงามกัน
ค่อยไม่ได้ไปปลูกเอง
ครับผม
ปลูกเอง
คอยปลูกเองสุดยอด
เออ ดีแม่ไปปลูก
โอ้ยพระเจ้าปลูกเขาสิบ่เรียกบ่พี่น้องเอ้ย
ำเพื่อมันน่ะซ้ำพี่ ซ้ำแค้นนี่กันบาดใจไปปลูก
เออ
อย่าพ้องเหี่ยวนะพี่น้องเนาะ อย่าพ้องเหี่ยวจ้ะโอ้จ้ะ
โอ้จะได้ในร้ายเนี่ยว่า
ว่าที่อันนี้กระช่างฉับมาอ่อนมาบัดนี้เนาะ
บ่เขาบ่ได้เอาดอกคุณ
รู้นี่บ่มีผู้สลาดเลย
เฮ้ยประเทศยังว่าอยู่น่ะสิเด็ดคุยมักกัน ที่เฮ็ด
บ่เอื้อย
เอาไปเลย
แล้วพูดมากอีก
เห็ดเสื้อบ่
เพิ่นแบบเพิ่นแบบเขาแบบกล่าวโง่เอาไปเฮ็ดคุยเอาไปเฮ็ดที่อันนั้น
เออไอ้ติ่งให้เอาเอากาบบักโม่ขึ้นไว้ในกระสอบเขาเอาไปแล้วบ่จักว่า
ยังยัง
โอ้ยแม่นะสิเทอ้าลงกระบอกมาเก็บหน่อย
มันก็เท่เลยลูกมันจะถึงมันจะถึงผมถึงยาว
อย่าไปอย่ามาโว้ยห้องเหี่ยวนะ
นี่แหละมันสบาย
เอ้ยกองเหี่ยวพี่น้อง เปิดให้เบิ่งในหน้าเบาใจ
รีบอ่ะ น่าเจ้าใหญ่เลยแต่ว่า
เวลาอยากว่าของเหี่ยวนี่อยากเบิ่งของเหี่ยว
จอยจอยคอยว่าบ่คอยว่าของเบาใจโบราณมึงของข่อยนะ
หรือว่าพระเจ้าข้อหน้าบดีแหละมันมีลูกน้ำบ้านน้ำเมืองนั่น ว่า เจ้าพ่อบ่มีลูกเลยล่ะน้ำแม่เจ้าบ่มีนั่น
โอ้ย ตลอด
นั่นแหละ
หม้อสำนีกันปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อซอจอยว่าวล่าหมกโพด
ขอโทษ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
เงี้ยแน่
อ่าเดี๋ยวเพิ่นปิดคลิปได้